สวัสดีวันแม่นะคะ วันนี้วันที่ 12 สิงหาเนาะถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเพณีและเป็นนะคะสิ่งที่คนไทยนะคะนับเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ว่าถึง 12 สิงหาก็คือเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ หลายๆคนก็มีกิจกรรมพาคุณแม่ไปเที่ยวไปกินนะคะกราบเท้าแม่หรือนะคะมีกิจกรรมพิเศษในวันนี้และถือว่าประเทศไทยนะคะก็เป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะมีชดเชยวันจันทร์อีกวันหนึ่งขอแสดงความยินดีกับคุณแม่นะคะทุกๆคนทั้งทั่วไทยและทั่วโลกวันนี้นะคะตัวเมนทอจีก็อยู่ที่รีเจนสยามค่ะนะคะก็มากราบสักการะท้าวเวสสุวรรณและได้ทำไลฟ์นะคะในเพจจีจี้เอาทัวร์ไทยนะคะได้อธิบายเกี่ยวกับนะคะเรื่องราวการบูชาและการนะคะขอพรกับท่านท้าวเวสสุวรรณอย่างไรถึงจะได้เฮงได้ปังนะคะใครที่ต้องการมากราบนะคะท้าวเวสสุวรรณที่สยามรีเจนสยามมาได้เลยนะคะเปิดทุกวันตั้งแต่ เช้านะคะและตอนนี้เวลาปิดแล้วนะคะยังมีเวลาเหลือในการไลฟ์สดแล้วเพจกูรู้ทุกเรื่องก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดเนี่ยวันนี้เอาหัวข้อที่มันลึกมากนะคะมันลึกแบบลึกจนสุดๆนะคะลึกในแบบที่ว่าเราจะนะคะ ใช้หัวข้อที่บอกว่าจงหลุดจากพันธนาการทั้งหมดบนโลกและกลับไปนะคะเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนเอง <laughs> มันเป็นเรื่องราวที่นะคะลึกลึกทางด้านจิตวิญญาณนะคะแต่เป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญมากนะคะตอนนี้ ทางรีเจนสยามก็ปิดเพลงเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ นักท่องเที่ยวที่มาในวันนี้ก็มามากมายนะคะพาพ่อพาแม่มาทั้งครอบครัวนะคะดูอบอุ่นตาเนาะแต่หัวข้อที่นะคะมาพูดในวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องพลังงานนะคะที่คนยุคใหม่และในยุคเราเนี่ยตื่นรู้กันมากเพราะนะคะทุกดวงจิตวิญญาณต้องการกลับไปเป็นนะคะจิตดั้งเดิมของตนเองบางคนบอกแล้วจิตดั้งเดิมคืออะไรวันนี้ในเพจเราเนี่ยนะคะในเพจ กูรูกูรู้ทุกเรื่องเนี่ยเธอจี้หยิบในเรื่องราว Key of Life 888 นะคะ Key of Life 888 อธิบายเรื่องมิติพลังงานนะคะนี่ มิติของเลเวลพลังงานตั้งแต่มิติที่1นะคะ2 3 4 5และนะคะ upper world นะคะ upper world ก็คือสูงกว่ามิติที่ 5 ที่มันมากขึ้นไป นั่นเขาเรียก upper world นะคะส่วน lower world ไม่ต้องไปรู้จักดีไหมเพราะนะคะถึงไม่รู้จักเราหลายๆคนที่ยังไม่ตื่นรู้ก็ใช้ชีวิตสัมผัสกับนะคะ up เขาเรียกว่าดาวนะคะ dower world ของตัวเองนะคะ dower world ก็จะทำให้เราละคนไปด้วยความทุกข์นะคะเมื่อวานมีโอกาสได้สนทนากับคนที่เขาเรียกว่า วัยรุ่นท่านหนึ่งนะคะซึ่งก็มา เป็นผู้ให้บริการนะคะขายรองเท้าแบรนด์ดังแล้วมันโทจี้ก็มีโอกาสไปซื้อนะคะของเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องรองเท้าเนาะ เราก็จะสะท้อนเห็นว่าการสนทนานะคะของมันโทจี้กับตัวเขาเองเนี่ยมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงตัวมันโทจี้เองตอนวัยที่อายุเท่าเขา ตอนอายุเท่าเขาใครมาพูดเรื่องที่ สัมผัสไม่ได้ตามองไม่เห็นนะคะเราก็จะแบบมีข้ออ้างนะคะสารพัดในการที่ก็มันเป็นอย่างง้นก็มันเป็นอย่างนี้ เหตุการณ์ นะอารมณ์ของเรามันขึ้นอยู่กับคนอื่นหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเข้าใจได้เพราะเป็นมาหมดแล้วนะคะเป็นมาหมดแล้ว ด้วยการที่ไม่ได้เอาศูนย์รวมนะคะพลังอำนาจทั้งหมดกลับมาที่ตัวเราว่าตัวเราเป็นผู้ควบคุมชีวิตควบคุมพลังงานชีวิตควบคุมอารมณ์ควบคุมความคิดของเราได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนี่คือสิ่งที่นะคะเราต้องเข้าใจและต้องฝึกเพิ่มขึ้นนะคะดังนั้นคนที่เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานนะคะคนที่เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานไม่ใช่เรียนรู้นะคะอย่างเดียวแล้วไม่ฝึกไม่ใช้นะคะเพราะว่าถ้าเรียนรู้แต่ไม่ฝึกแต่ก็ไม่ใช้นะคะผลลัพธ์เนี่ยมันจะนะคะสะท้อนกลับมาเรียนว่าหลายเท่านะคะหลายเท่ากว่าคนที่ ไม่ได้ฝึกมาก่อนนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งใดก็ตามนะคะสิ่งใดก็ตามที่คุณได้เรียนแล้วมันเท่ากับยกระดับนะคะยกระดับการผ่านของคุณน่ะไปอยู่ในชั้นนะคะอยู่ในชั้นที่มันสูงขึ้นเหมือนคุณเรียนอ่ะเรียนสมมติว่าคุณเรียนนะคะระดับปริญญาตรีแล้วคุณจบแล้วคุณต้องไปเรียนปริญญาโทข้อสอบของระดับปริญญาโทเขาไม่เอาข้อสอบปริญญาตรีมาให้คุณสอบไงนะคะระดับจิตของพลังงานเหมือนกันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะคะมีการฝึกตัวเองหรือมีอายุในการเรียนรู้บนโลกนี้มากขึ้นบททดสอบของชีวิตจึงไม่มาแบบชั้นประถมแล้วนะคะคุณจะไม่เจอบททดสอบของระดับชั้นประถมนั่นหมายความว่าคุณเรียนรู้ชีวิตบนโลกนี้ยิ่งมากเท่าไหร่บททดสอบมันจะคำนวณออกมาเป็นลักษณะนะคะสมการที่เหมาะสมกับการที่คุณได้เรียนรู้บนโลกใบนี้ว่าคุณได้เรียนรู้บนโลกใบนี้ในเรื่องอะไรบ้างบางคนบอกสละสิทธิ์หมดเลยนะคะสละสิทธิ์หมดเลยไม่ต้องการรู้อะไรขออยู่เฉยๆ <laughs> ขออยู่ในพลังงานเฉยๆนะคะในพลังงานเฉยๆคุณเลือกได้คุณขออยู่ได้แต่ความเป็นจริงของธรรมชาติมันไม่มีแบบนี้ไงมันไม่มีแบบนี้มันมีแต่การเติบโตการเจริญรุ่งเรืองการก้าวหน้าการวิวัฒน์พัฒนาการและการสร้างที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะนี่คือเรามาอยู่ในสถาปัตยกรรมนะคะที่ มีนะคะจากแนวความคิดของผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการที่ต้องการให้มีความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะย้อนยุคในความเป็นสยามเข้ามารวบรวมอยู่ในรีเจนต์สยามนึกออกไหมคะดังนั้นนี่ก็คือผ่านการตกผลึกนะคะในการที่นำร่องความคิดจะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้เป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยดังไกลไปทั่วโลกนะคะคือไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวไทยเท่านั้นเองที่จะมาเยือนรีเจนต์สยามแต่เป็นเรื่องราวที่ชาวต่างชาติเมื่อมาประเทศไทยมาพัทยานะคะก็ปรารถนาที่จะมาชมนะคะที่รีเจนต์สยามและมาใส่ชุดไทยถ่ายภาพกับความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนี่ก็คือแนวคิดและไอเดียเนื่องจากทุกอย่างมันเป็นเรื่องราวของการผสมผสานและกลมกลืนกันทั้งหมดนะคะและเมื่อไหร่ก็ตามหนึ่งคนคิดมันมีผลกระทบต่อคนทั่วโลกนี่ยกตัวอย่างหนึ่งคนคิดมีผลกระทบต่อความรู้สึกของทั่วโลกคือเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว แนวคิดนะคะเอาจากสถาปัตยกรรมนี้แนวคิดเอามาจากธุรกิจการท่องเที่ยวที่นี่นะคะแนวคิดของการที่จะสร้างรีเจนต์สยามหนึ่งคนคิดมีการระดมนะคะทั้งสถาปัตยกรรมทั้งวิศวกรทั้งโหหลายภาคส่วนหน่วยงานมากระดมความคิดกว่าจะมาเป็นรีเจนต์สยามอย่างที่เห็นตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีฝ่ายการตลาด marketing ออนไลน์สารพัดเพื่อที่จะโปรโมทนะคะประชาสัมพันธ์ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามในเชิงเอกลักษณ์สัญลักษณ์วัฒนธรรมของความเป็นไทยและคนทั่วโลกนะคะที่ได้เห็นได้ชมก็ชื่นชมนะคะจากภาพในเว็บไซต์และก็อยากมานี่คือมันส่งผลกระทบนะคะเขาถึงบอกว่าเราเป็น Oneness เป็นหนึ่งเดียว และความคิดของคุณก็เฉกเช่นเดียวกันความคิดของคุณก็เฉกเช่นเดียวกันเมื่อไหร่ที่คุณคิดในสิ่งที่จะสร้างตัวตนของคุณในสิ่งที่คุณจะปรับเปลี่ยนพัฒนามันก็จะกระทบนะคะกับมวลรวมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะเพราะวิทยาศาสตร์มีการนะคะมีการวิจัยเรียบร้อยแล้วว่าหนึ่งความคิดของมนุษย์มันไกลนะคะมันเป็นพลังงานที่ไปไกลถึง 8,000 ไมล์ ไอ้คำว่า 8,000 ไมล์นักวิทยาศาสตร์นะคะบอกว่า นะคะมันทั่วโลกอะนะคะมันทั่วโลกหรือมันทั่วนะคะรอบขอบจักรวาลด้วยซ้ำแล้วพอมาพูดถึงคำนี้นึกถึงนะคะสิ่งที่เรียกว่าเส้นเลือดนะคะเส้นเลือด เส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดฝอยเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงเส้นเลือดสารพัดที่อยู่ในร่างกายที่เป็นโครงสร้างของเราแต่ละคนนะไม่ได้รวมเอาทั้งโลกมารวมนะของหนึ่งคนนะคะเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะ เส้นเลือดทั้งหมด1คนที่นะคะในส่วนของทางกายภาพคุณหมอเอามาพิสูจน์นะคะว่าเส้นเลือดทั้งหมดที่อยู่ในระบบของร่างกายที่ไว้หล่อเลี้ยงร่างกายของมนุษย์เพียงแค่หนึ่งคนเนี่ยเอามาเรียงร้อยกันเนี่ยมันพันรอบโลกได้2รอบครึ่ง คุณคิดดูแล้วกันว่าชีวิตของคนแต่ละคนไม่ว่าจะเกิดมายากดีมีจนอะไรยังไงก็ตามมันก็แค่เพียงจุดเริ่มต้นนะคะแต่เมื่อไหร่ที่ตื่นรู้และ เข้าใจเนี่ยคุณจะหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งมวล เริ่มเข้าหัวข้อแล้วใช่ไหมเริ่มพ้นจากพันธนาการทั้งมวลเงื่อนไขทางโลกทั้งหมดทุกประการและคุณจะตั้งนะคะตั้งจิตตั้งใจตั้งแรงปรารถนาตั้งความปรารถนาตั้งเป้าหมายคุณใหม่เพื่อต้องการมีชีวิตใหม่ในแบบที่คุณต้องการนี่คือเรียกว่า creator หรือผู้สร้าง ทุกคนคือผู้สร้างสร้างจากอะไรสร้างจากนะคะศักยภาพที่คุณมีเฉพาะเส้นเลือดของคุณที่อยู่ในกายคุณพันรอบโลกได้2รอบครึ่งจ้าพอไหม <laughs> ถ้าไม่พอนะคะอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหมดในร่างกายของคุณทุกคนนะคะมันเป็นเซลล์เล็กๆนะคะที่เรานะคะไม่สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่าว่ามันเล็กได้ขนาดไหนแต่นักวิทยาศาสตร์บอกว่าร่างกายของคุณทุกคนประกอบด้วยเซลล์ทั้งหมดเป็นล้านล้านเซลล์เป็นร้อยล้านเซลล์ บางงานวิจัยบอก50ล้านเซลล์แต่สิ่งที่มันโทจี ใช้คำพูดบ่อยๆก็คือประมาณเป็นร้อยล้านเซลล์นะคะเป็นร้อยล้านเซลล์และไอเซลล์เล็กๆที่มันรวมตัวกันมาเป็นชีวิตและร่างกายของคุณแต่ละคนนะคะเราทุกคนนะมนุษย์ทุกคนจะมีโครงสร้างแบบนี้หมดเลยเนี่ยมันจะมีประจุไฟฟ้า 1.4 โวลต์ต่อ 1 เซลล์นะคะแล้วก็เราก็จะกลายเป็นไฟฟ้าสถิตนะคะที่เขาเรียกว่าธาตุไฟในกายเนี่ยนะคะมันก็จะมีประจุไฟฟ้า ประมาณเป็นหลายหมื่นโวลต์นะคะดังนั้นการขับเคลื่อนพลังชีวิตอ่ะมันจึงเป็นเรื่องของความสำคัญถ้าคุณเข้าใจในความสำคัญ ของนะคะโครงสร้างของร่างกายและนะคะคุณจะนะเขาเรียกว่าคุณจะรู้ว่าพลังอำนาจนะคะในการที่คุณจะ อยู่เหนือกฎเกณฑ์นะคะและพันธนาการเงื่อนไขบนโลกนะคะทั้งหมดเนี่ยและก็สร้างชีวิตใหม่อย่างไรนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจในเรื่องของระดับในเรื่องของพลังงานการสั่นสะเทือนจากอำนาจของความรู้สึกของคุณซึ่งมันเป็นตัวกำหนดนะคะชะตาชีวิตของคุณได้และใช้เมล็ดพันธุ์ทางความคิดนะคะคิดในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการเอาแค่คิดที่ปรารถนาและต้องการถ้าคุณสามารถเลิกนะคะไปวุ่นวายกับสิ่งที่ไม่ต้องการชีวิตคุณจะมีแต่ความเป็นไปได้ทั้งหมดชีวิตคุณจะมีแต่ความเป็นไปได้ทั้งหมดวันนี้เป็นการไลฟ์สดนะคะที่อุทิศส่วนกุศลได้ให้กับนางภาสินีปริญญาเศรษฐการและนะคะขอมอบให้กับคุณแม่ทั่วโลกทั่วไทยนะคะทั่วไทยทั่วโลกเพื่อที่จะได้นะคะมีความสุขความเจริญและสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกประการต่อหน้าองค์นะคะท้าวเวสสุวรรณซึ่งนะคะปู่เทพนะคะปู่เทพหรือนะคะท้าวเวสสุวรรณมีพละกำลังอำนาจในการดลนะคะบันดาลความสุขความสมหวังและปัดเป่า ความทุกโศกโรคภัยให้กับมวลมนุษย์นะคะดังนั้นนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เรียกว่า Higher Self ถ้าคุณนะคะมีความเชื่อและความศรัทธาใน Higher Self และไม่สงสัยในพละกำลังอำนาจหรือพลังนะคะที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวของการไว้ใจตัวคุณเองพลังอำนาจในตัวคุณและนะคะเชื่อมั่นศรัทธากับพลังอำนาจนะคะของพลังงานที่เรียกว่านะคะเขาเรียกว่า higher self หรือนะคะพลังที่เหนือจิตสำนึกนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะพึ่งพิงนะคะกับสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลภพเนี่ยเขาเรียกว่าจิตเหนือสำนึกนะคะจิตเหนือสำนึกนะคะก็คือ จิตใต้สำนึกก็คือตัวเรายักษ์จินนี่เด็กน้อย5ขวบในตัวเราจิตสำนึกคือเราที่กำลังพูดกำลังดูกำลังรู้สึกชอบไม่ชอบอยู่ตรงนี้คือจิตสำนึกนะคะจิตใต้สำนึกฟังคำทุกคำและจับในเรื่องราวความรู้สึกว่าเราชอบสิ่งไหนไม่ชอบสิ่งไหนเขาทำงานให้เราหมดเลยดังนั้นสิ่งที่เป็นสัญญาณอันตรายก็คือว่าจงคัดกรองนะคะคัดกรองเฉพาะนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาในชีวิตเท่านั้นนะคะสิ่งไหนที่มันไม่ดีไม่งามนะคะรู้แล้วจากจิตสำนึกนะคะมีแต่เรื่องของการที่จะต้องจัดการนะคะพูดและคิดปรารถนามองเห็นฟังนะคะในสิ่งที่ตนเองต้องการและปรารถนาเท่านั้นเพราะ พลังมันอยู่กับคุณที่เข้ามาสู่ในทวารห้าของคุณไม่ว่าจะตาดูหูฟังนะคะลิ้นลิ้มรสจมูกดมกลิ่น ความรู้สึกสัมผัสกายสัมผัสความรู้สึกที่รู้สึกเนี่ยมันเป็นการป้อนข้อมูลให้กับจิตใต้สำนึกของคุณส่วนจิตเหนือสำนึกนะคะตอนนี้เราอยู่นะคะตรงหน้านะคะของรูปปั้นท่านท้าวเวสสุวรรณนี่คือนะคะความเชื่อและความศรัทธาของนะคะคนทั่วโลกไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวนะคนทั่วโลกที่มีความศรัทธาที่จะพึ่งจิตเหนือสำนึกเพื่อที่จะภาวนาขอพร ภาวนาขอพรแต่ถ้าเกิดภาวนาขอพรกับจิตใต้สำนึกหรือจิตสำนึกของคุณที่มันปกเปียกหรือนะคะที่ยังไม่ได้ตั้งจิตตั้งใจว่าคุณต้องการอะไรนะคะคุณกำลังขอพรผิดคลื่นพลังงานผิดคลื่นพลังงานเพราะคุณขออย่างขาดแคลนสิ่งที่คุณจะได้นะคะธรรมชาติก็จะดึงความขาดแคลนมาให้คุณอีกอันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนพลาดนะคะเวลาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าทำไมนะคะคน100คนไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกนะคะมีเพียงคนแค่ 5% ไม่ถึง 10% ได้พรนั้นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคน 5% 10% รู้วิธีการที่จะต้องให้ตนเองเป็นบุคคลที่เต็มก่อนนะคะเต็มก่อนในพละนะคะพลังจิตตานุภาพของตัวเอง และขอให้นะคะจิตเหนือสำนึกมาเติมเต็มและให้มันเกิดขึ้นความเป็นไปได้ถ้าคำนี้นึกไม่ออกนึกถึงพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่ะที่รัก พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีสอนนะคะบุญเจ้าไม่สร้างเจ้าจะไปเที่ยวขออะไรกับใครนึกออกไหมคะไม่สร้างบุญแล้วคุณจะไปขอบุญกับใครคุณจะต้องนะคะมีพละกำลังสร้างบุญกุศลของคุณก่อนนะคะหลังจากนั้นจึงนำบุญของคุณเพื่อไปต่อยอดให้ Higher Self มาเติมเต็มตรงกึ่งกลางนะคะถ้าเกิดใครใช้ในเรื่องราวพลังจักระนะคะจะรู้ว่าการส่งนะคะความปรารถนาไปที่จักระบนจักระมงกุฎนะคะ Higher Self ก็จะลงมานะคะจุดในเรื่องของจักระมงกุฎและรู้ว่าความปรารถนาคุณเป็นอะไรนั่นแหละเขาเรียกว่าการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะกับสายเสกสายพลังงานนะคะสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวต้องรู้นะคะในเรื่องราวตรงนี้และการที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการบนโลกก็คือหยุดนะคะหยุดสร้างเงื่อนไขในความเป็นไปไม่ได้ให้กับตัวเอง หยุดในเรื่องราวการดูถูกนะคะศักยภาพในชีวิตของตัวเองเพราะคนทุกคนมีพละกำลังอำนาจและนะคะในสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์อะเท่าเทียมกันเพียงแต่ใครจะเอามาใช้เท่านั้นนะคะเพียงแต่ว่าใครจะเอามาใช้หรือไม่เท่านั้นเองนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ยังใช้พลังคำพูดพลังความคิดดูถูกตัวเองทั้งที่มีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับคนอื่นๆนะคะคุณก็จะได้ ตามที่คุณโปรแกรมให้กับชีวิตคุณเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่มีใครจะไปทำให้ใครนะคะมีค่าด้อยไปกว่านะคะความเป็นจริงที่คุณเป็นอยู่เพราะความเป็นจริงนะคะที่คุณเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นศาสดาของศาสนาไหนก็ตามจะสอนว่าคุณคือผู้มีอำนาจในชีวิตของคุณทุกศาสนา ทุกเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่คุณจะต้องใช้อำนาจของตัวคุณเองในการที่นะคะได้เกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้นะคะเสกสั่งสร้างในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วการนำเข้าสื่อที่จะโปรแกรมให้คุณได้สมปรารถนาก็สำคัญมากนะคะถ้าคุณยังฟังสื่อลบสื่อร้ายดูหนังดูละครน้ำเน่าดูนะคะในเรื่องฟังในเรื่องของถ้อยคำที่ยังเป็นพลังลบของคุณอยู่เท่ากับคุณโปรแกรมและอินพุตนะคะพลังลบให้กับชีวิตคุณดังนั้นเวลามันออกมาเนี่ยมันออกมามันก็ออกมาจากสิ่งที่คุณอินพุตเข้าไป อินพุตนะคะมันเท่ากับเอาท์พุตทันทีถ้าคุณจะไม่ต้องการมีนะคะในเรื่องราวของการติดชะงักนะคะกับนะคะพันธนาการบนโลกใบนี้คุณมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือใส่พลังงานนะคะด้านบวกและพลังงานดีๆให้กับชีวิตคุณนะคะโลกใบนี้ยุคนี้เป็นยุคของการตื่นรู้เป็นยุคของการที่จะนำพลังงานนะคะอันบริสุทธิ์มากมายเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายมากไม่เหมือนสมัยพระพุทธเจ้านึกออกไหมคะ สมัยพระพุทธกาล นะคะ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยไม่นัดหมายเพราะใช้โทรจิตนะคะใช้โทรจิตอรหันต์ 1,250 รูปนะคะรวมตัวกัน โดยไม่นัดหมายแต่ยุคนี้มีโลกออนไลน์จ้านะคะภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาทั่วโลกเป็นภาษาพลังบวกภาษาที่เข้าใจได้มีในเรื่องราวคลื่นพลังงานที่รู้ว่าถ้าต้องการให้ชีวิตดีใช้คลื่นพลังงานช่องไหนต้องมีในเรื่อง affirmation นะคะที่จะเลือกได้ว่าต้องการโชคดีทางด้านการเงินโชคดีทางด้านสุขภาพโชคดีทางด้านหน้าที่การงานการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันเกิดขึ้นได้ในยุคนี้นะคะอย่างที่เราเห็นว่าเศรษฐีนะคะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะคะดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นไลฟ์พิเศษนะคะเดี๋ยวพระอาทิตย์ก็เริ่มลงไปที่เรียบร้อยก็ขอขอบคุณสถานที่นะคะของรีเจนต์สยามพัทยานะคะที่สร้างนะคะประติมากรรมและก็สถานที่ท่องเที่ยวที่ Amazing ให้กับนะคะคนไทยและคนทั่วโลกถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญขอบคุณนะคะมากๆมากๆนะคะถือว่ามาประชาสัมพันธ์ให้รีเจนต์สยามด้วยนะคะสำหรับความเป็นไกด์เนาะก็ทำหน้าที่ทั้งหัวข้อที่นะคะมันจำเป็นสำหรับชีวิตเราฝากไว้นะคะฝากไว้ให้กับทุกๆคนแล้วก็นะคะฝากในเรื่องของรีเจนต์สยามไว้ด้วยท่านใดที่นะคะอยู่บริเวณใกล้เคียงพัทยาก็ดีชลบุรีหรือนะคะบริเวณใกล้เคียงตรงนี้ก็มาเที่ยวได้ที่รีเจนต์สยามนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์แบ่งปันและนะคะฝากข้อคิดตรงนี้ไว้ว่าคุณคือนะคะผู้มีพละกำลังอำนาจในการที่จะเสกสั่งสร้างชีวิตได้ตามที่คุณปรารถนาและต้องการแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย